สวัสดีค่ะ อยู่กับ Young at Heart Show นะคะ แล้วก็อยู่กับทาราเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีประโยชน์ดีๆมาบอกกันเกี่ยวกับเรื่องมือชา ซึ่งบางคนนะคะอาจจะนั่งพิมพ์งานอยู่แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมือชาหรือว่าเล่นโทรศัพท์มือถือนานเกินไปแล้วมือชานะคะ ซึ่งวันนี้เรามาถามกูรูกันดีกว่านะคะ ขอต้อนรับคุณใหม่แล้วก็คุณดา นักกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นค่ะ เพราะว่าติดโซเชียลค่ะ เล่นมือถือตลอดเวลาแล้วรู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือมือชาไปเลยทีเนี้ยต้องถามก่อนว่าอาการชาแบบนี้เกิดจากอะไรอะคะ
อ๋อ คือถ้าจากการที่เล่นมือถือเลยค่ะมาจากการที่ว่ากล้ามเนื้อมือนะคะทำงานมากเกินไปหรือทำงานอยู่ท่าเดิมๆซ้ำๆนะคะอย่างเรา text message ก็จะอยู่แค่อย่างเงี้ยค่ะนะคะกล้ามเนื้อหดตัวมันก็จะมีไปกะไปเบียดเส้นประสาทบริเวณข้อมือได้นะคะหรือการที่พิมพ์งานอยู่เป็นเวลานานๆนะคะก็จะมีจุดที่กดทับนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
area ที่กดทับอย่างสมมุติถ้าเราพิมพ์แล้วมืออยู่ท่านี้ก็ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะอยู่ที่บนโต๊ะ
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดการกดทับเป็นเวลานานๆก็เกิดชาได้
ค่ะ จริงๆเหมือนที่เขาเรียกกันว่ามาจากออฟฟิศซินโดรมอย่างนี้ก็ได้ปะคะ
อ่าใช่ค่ะตัว Office Syndrome ก็ได้ค่ะ
อืม ทีนี้เกิดอาการขึ้นมาแล้วเราจะมีวิธีการบริหารยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เราก็ต้องยืดกล้ามเนื้อมืออะค่ะ
ค่ะ
โดยการที่เรายืดกล้ามเนื้อเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ท่าไปง่ายๆสามท่านะคะที่ว่าทำเองได้ง่ายๆแล้วก็ทำได้ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ ถ้างั้นเริ่มท่าแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะท่าแรกนะคะก็จะง่ายๆนะคะพนมมือขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็ดันมือลง
อ่าพนมมือ
นะคะ เราก็จะรู้สึกตึงที่บริเวณตรงนี้นะคะท้องแขนสองข้างนะคะ
อืม ต้องค้างไว้ไหมคะ
ก็ค้างไว้นับ หนึ่งถึงห้า วินาทีเช่นกันค่ะ
โอเค ห้าวินาที
ค่ะก็ทำซ้ำประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งค่ะ
ทีนี้ท่าที่สองนะคะ
ท่าที่สองนะคะก็เป็นการยืดแขนทั้งแขนนะคะกระดกมาข้างหน้านะคะเอามืออีกข้างหนึ่งนะคะจับที่ฝ่ามือแล้วก็ดันเข้าหาตัว นะคะ ท่านี้ต้องระวังไม่ให้มีการยกบ่าไหล่ขึ้นนะคะบางคนจะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะทำให้ยังปวดอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องผ่อนผ่อนไหล่ให้สบายแล้วก็ไปข้างหน้า
อืม
ดันขึ้น นะคะค้างไว้เหมือนกันค่ะห้าวินาทีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผ่อน
แล้วก็สลับทั้งสองข้างใช่ไหมคะ
ใช่ทำทั้งสองข้างค่ะ
ท่าบริหารอย่างท่านี้เนี่ยเราควรทำตอนมีอาการแล้วหรือว่าจริงๆแล้วควรทำ ตลอดเวลา
ก็จริงๆแล้วอะค่ะมันเป็นการท่าออกกำลังกายท่าบริหารพวกนี้เราสามารถทำได้ทั้ง มีที่มีอาการและไม่มีอาการเราก็สามารถทำได้ค่ะแต่ว่าระหว่างที่เรามีอาการเนี่ยต้องทำให้แค่รู้สึกตึงสบาย
ค่ะ อืม
เราจะไม่ทำจนรู้สึกว่าเจ็บหรือบาดเจ็บซ้ำค่ะ
ค่ะ โอเค แล้วท่าสุดท้ายล่ะคะ
ท่าสุดท้ายก็จะเป็นท่าของการ กางมือนะคะกางอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็หุบนะคะสบายๆผ่อนรีแลกซ์แล้วก็กางเต็มที่นะคะ
ค่ะ แขนต้องตึงไหมคะ
แขนจะตึงก็ได้ไม่ตึงก็ได้ค่ะอ่า
โอเคได้หมดเนาะ
ค้างไว้นะคะเหมือนกันกางเต็มที่นะคะแล้วก็หุบค่ะ กางเต็มที่ค่ะ โอเค
ประมาณกี่ครั้งคะ
ก็ประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งค่ะ
ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือท่าบริหารง่ายๆ สามท่าที่สามารถทำได้เอง
ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วข้อควรระวังก็คืออย่าทำจนเจ็บใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือไม่ทำจนเจ็บมากจนจนจนเจ็บหรือทำให้เราบาดเจ็บเพิ่มขึ้นให้ตึงสบาย
โอเค
แล้วก็ระหว่างทุกท่าที่ทำต้องไม่กั้นหายใจค่ะเราต้องหายใจให้เป็นปกติ
นี่แหละค่ะสิ่งที่จะลืมเสมอเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โฟกัสกับสิ่งที่เราทำจนลืมหายใจ เพราะฉะนั้นที่สำคัญเลยคือห้ามลืมหายใจนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณใหม่แล้วก็คุณดามาก
<laughs> ค่ะ
นะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆแบบนี้ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามชมข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารร่างกายหรือว่าอาหารเพื่อสุขภาพต่างๆ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Misterban ดอท คอม ค่ะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วกับ Young at Heart Show นะคะ ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ